น้องต้องติดเตียงแล้วก็สายตาของเขาก็ไม่มองมองไม่เห็น ก็จะมีภาวะของการกระตุกนะครับ ซึ่งเคสนี้ผู้เป็นแม่นะครับได้ติดต่อมายังเพจฝ่ายนะครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอทักทายพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนนะครับก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องราวดีๆนะครับที่จะ เชิญชวนทุกท่านนั้นได้ ร่วมมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับ ในในฐานะที่ฝ่ายของเรานะครับเป็นสื่อกลางนะครับของชาวเมืองบนและก็พี่น้องที่มีความยากลำบากนะครับที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั้งในสามจังหวัดและก็จังหวัดอื่นๆนะครับ ทางเราเนี่ยได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับก็ มีหน้าที่ในการช่วยเหลือ ให้พี่น้องเรานั้นเหล่านั้นนะครับได้รับ ความช่วยเหลือต่างๆตามที่เขาประสบมานะครับเราก็จะพยายาม ทำหน้าที่ของเราตรงนี้นะครับอย่างวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฝ่ายของเรานะครับก็ได้ ทำโครงการนะครับสาม สามอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการจัดซื้อเครื่องดูดเสมหะให้กับน้องคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเท้าความนะครับต่อไปว่าน้องคนนี้เป็นใครยังไงนะครับสองก็คือการลงพื้นที่นะครับของคุณตอเฮนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่ยังอำเภอเจาะไอร้องนะครับในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ที่ได้รับความยากลำบากในพื้นที่นั้นนะครับจำนวนสามสิบครัวเรือนนะครับก็วันนี้ได้ลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีจะจะมีการดำเนินอ่าจะจะมีการรายงานผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็สามนะครับล่าสุดวันนี้เช่นเดียวกันนะครับวันเดียวกันนี้ก็น้องบุษรอนะครับได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอ ทุ่งยางแดงนะครับได้มอบ เงินซะกาตจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับครอบครัวหนึ่งที่มี เด็กกำพร้าสามคนนะครับ ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ทำงานอยู่ที่มาเลแล้วก็ภายหลังเนี่ยผู้เป็นสามีก็เสียชีวิตลงนะครับทำให้ ผู้เป็นแม่เนี่ยก็ได้รับความยากลำบากทำขนมขายก็ขายไม่ออก แล้วก็บ้านที่จะอยู่ก็ไม่มีก็ต้องอาศัยปอนเนาะอยู่นะครับซึ่งทั้งทั้งสาม เคสนี้ก็จะมีความแตกต่างนะครับในวันนี้ก็วันเดียวกันนี้ก็ก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งทั้งสามเคสนะครับก็ทำดีละนะครับที่อัลลอฮ์ให้ความง่ายดายให้กับทีมงานทุกท่านนะครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับเคสแรกของน้องน้อง ที่มีอาการของของ เขาเรียกว่า การเผาผลาญของเขามีปัญหาครับคือ ร่างกายไม่สามารถที่จะนำสารอาหารที่ที่ที่ ที่ได้ดื่มกินเนี่ยมาดูดซับเป็นพลังงานได้ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีมีความผิดปกติที่ไม่เหมือนน้องๆ ทั่วไปนะครับทำให้น้องต้องติดเตียงแล้วก็สายตาของเขาก็ไม่มองมองไม่เห็นก็จะมีภาวะของการกระตุกนะครับซึ่งเคสนี้ผู้เป็นแม่นะครับได้ติดต่อมายังเพจฝ่ายนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ทางฝ่ายเนี่ยพอได้รับข้อมูลมานะครับก็ได้มีการประชุมหารือนะครับว่าเคสดังกล่าวนี้มีมีความเป็นจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็น กลัวว่าจะมี ข้อมูลที่ที่อาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เราก็เลยให้หมอนันนะครับซึ่งเป็นทีมงานฝ่ายของเราอีกท่านนึงคืออามิดของเรานะครับก็ได้ดำเนินการติดต่อไปยัง ฝ่ายที่เป็นหน่วยงานราชการในพื้นที่ซึ่งก็คือท่านผอรพสตในพื้นที่ตำบลมะนางยงนะครับ อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งพอได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยสืบไปสืบมาก็ปรากฏว่าเป็นจริงตามที่ผู้เป็นแม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับซึ่ง น้องคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเขาเขาเป็นโรคนี้มาตั้งแต่อายุสาม สาม สามเดือนนะครับ จนปัจจุบันนี้อายุสิบเดือนแล้วก็ยังไม่หายซึ่ง ช่วงที่น้องมีภาวะที่ที่โคม่าก็ ห้าสิบ ห้าสิบก็หลายครั้งแล้วผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังนะครับ จากการที่เราดูคลิปนะครับเเราในฐานะหมายถึงว่าผมเนี่ยในฐานะที่เป็นเป็นเป็นพ่อคนเนี่ยก็รู้สึกว่าสงสารผู้เป็นแม่มากๆเพราะว่า น้องก็จะมีอาการชักกระตุกทุกๆประมาณสัก สักสี่ถึงห้าวิครับคือคือแป๊บๆก็กระตุกแล้วก็ร้องไห้คือเหมือนกับ อาการของลักษณะเหมือนจุกอยู่ในท้องครับ หรือหรือลักษณะคล้ายๆกับว่าเหมือนจะหายใจไม่ออก นั่นคือลักษณะของน้องครับซึ่ง ก็ก็ดูดูคือสงสารมากแบบเราก็นึกถึงหัวอกของคนเป็นแม่นะครับถ้าเป็นเราก็คงทำใจลำบากเหมือนกันนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางฝ่ายของเรานี่ก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะครับซื้อ เครื่องดูดเสมหะเพราะว่าน้องเขาหายใจไม่สะดวกนะครับในบางเวลาเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องเครื่องออกซิเจนด้วยนะครับในส่วนของเครื่องนี้นะครับถ้าหากว่า แม่แม่ของน้องเนี่ยได้ไป ใช้ประโยชน์นะครับ ก็ถ้าหากว่าวันหนึ่งแล้วแม่เครื่องนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ต่อเราก็จะให้แม่ของน้องเนี่ยนำเครื่องนี้ส่งต่อไปยังรพสตนะครับในพื้นที่เพื่อที่ว่าจะเกิดประโยชน์ให้กับเคสอื่นๆต่อไปนะครับก็เบื้องต้นก็เราก็ได้ ประสานกับกับ ทางผอรพสตที่นั่นนะครับคือในในเราจะลงพื้นที่นี้ ประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับช่วงประมาณวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าไม่ติดขัดอะไรก็เราก็จะลงไปไปมอบนะครับให้กับเคสนี้นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดไปนี้ก็คือว่า ผมอยากจะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้ให้ความช่วยเหลือ เพจเราด้วยดีเสมอมานะครับว่า เงินทุกท่านที่เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสตางค์ที่ทุกท่านได้มอบมายังพวกเรานั้นเราได้ใช้สอย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็หลากหลายหมวดด้วยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เราก็ทำงานตรงนี้ไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีการ support จากจากพี่น้องนะครับ เราเราทุกคนนะครับในในฐานะทีมงานเนี่ยก็ขอ ขอบคุณทุกท่านมายังณที่นี้นะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์มาณตรงนี้นะครับว่า ทางเพจฝ่ายของเราเนี่ยได้เปิดรับบริจาคเสมอมาซึ่งหลักๆก็จะเป็นเงินซะกาตแล้วก็เงินบริจาคทั่วไปนะครับ ท่านใดที่บริจาคเงินซะกาตก็รบกวน แจ้งมานิดนึงนะครับว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินซะกาตจำนวนเท่านั้นเท่านี้ทางเราก็จะได้แยกเป็นส่วนของซะกาตไปแต่ถ้าหากว่าพี่น้องบริจาคปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องแจ้งก็ได้นะครับเราก็จะนำเงินส่วนนี้ไปทำเป็นทำเป็นถุงยังชีพหรืออะไรลักษณะนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเงินในส่วนของโครงการนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกท่านมาณที่นี้อีกครั้งนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์เพจของเราด้วยเนื่องจากว่ายังมีพี่น้องอีกหลายท่านที่ต้องการความช่วยเหลือในลักษณะนี้หรือบางเคสก็อาจจะแย่กว่านี้อีกนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านให้ให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เพจฝ่ายของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับยะซากุมุลยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับก็ขอเราตอบแทนทุกท่านด้วยความดีนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณจากจากใจจริงจากทีมงานทุกท่านเลยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์